MissionToTheMoonPodcast brought to you by.
ไฮป์มูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่มไม่กลัวแบคทีเรีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้ผมบันทึกเสียงเนี่ยคือวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะเมษายนนะครับอยากชวนคุยกันสบายๆนะวันนี้ก็ไม่ได้มีอเจนดาอะไรนะฮะคือเมื่อกี้ระหว่างที่ไปออกกำลังกายก็รู้สึกว่าชีวิตเราช่วงนี้เนี่ยมันวนลูปมากเลยวนๆจริงๆคือเหมือนแบบมีตารางชีวิตเหมือนแบบเด็กๆเลยฮะตื่นเช้ามาประชุมกี่โมงคืองานอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่เดิมเลยคือนั่งอยู่หน้าจอนะฮะแล้วก็แล้วก็มีช่วงเวลาที่เออออกไปยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยก็เลยจะมาชวนชวนคุยว่าเออฮีลจิตใจตัวเองยังไงบ้างในช่วงโควิดนะฮะคือต้องเล่าย้อนหลังกลับไปอย่างนี้ก่อนว่าผมเชื่อว่าหลายท่านเอ่อช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าโควิดครั้งนี้มันเริ่มก่อนสงกรานต์ใช่ไหมฮะเราก็มันก็ยาวบางคนก็จะอยู่บ้านยาวมาแล้วก็ชีวิตเหมือน Groundhog Day มันหนังเรื่อง Groundhog Day ใครไม่เคยดูเล่าเล่าพล็อตสั้นๆคือเอ่อตัวเอกของเรื่องนี้ตื่นมาในวันเดิมคือเหมือนกับมันเป็นวันเดิมอะซ้ำนะฮะแล้วมันตื่นนอนหลับไปก็ตื่นมาก็วันเดิมทุกอย่างที่เจอก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้มีหลายมิติมากนะครับเรื่องเรื่องของโควิดนะเรื่องเรื่องวัคซีนผมว่าเราเราผมพูดเยอะแล้วในรายการอื่นนะฮะก็ไปไปฟังได้ผมก็คิดว่าผมก็ได้พูดไปเยอะแล้วว่าเอ้ยมันมีมันเออมันช้ามันช้าแล้วก็ถ้าเรายอมรับความจริงว่าเราตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดไปนะครับก็ก็มันก็น่าทำให้เดินหน้าได้ดีขึ้นอย่างไรก็ดีตอนนี้เนี่ยวัคซีนคือทางออกเลยผู้ว่าแบงก์ชาติเองผู้บริหารระดับสูงของภาคเอกชนหลายคนก็ออกมาพูดตรงกันแบบตรงกันตรงกันจริงๆในระยะเวลาที่ใกล้กันมากเนี่ยว่ามันก็ต้องวัคซีนมันไม่มีทางอื่นจะมาหวังประชาชนตั้งการ์ดตลอดเวลานะฮะมันคงไม่ไหวอะอย่างที่วันที่คุณวิศรุตวิเคราะห์บอลจริงจังเขียนว่าการต่อยมวยไม่สามารถชนะได้ด้วยการยกการ์ดอย่างเดียวนะครับผมชอบมากเลยคือเราจะยกการ์ดสูงอย่างเดียวเนี่ยเราคุณไม่ต่อยเลยคือคุณไม่มีวัคซีนเนี่ยยังไงมันไม่ชนะครับแล้วเราก็ช้าจริงๆเราดูตัวเลขของ Bloomberg Vaccine Tracker นะฮะซึ่งณขณะนี้เนี่ยฉีดกันไปเกือบพันล้านโดสแล้วเนี่ยเราก็ไปดูอันดับของประเทศไทยนะฮะเราก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันช้าแต่ผมไม่พูดประเด็นนะวันนี้พูดประเด็นอื่นเพราะพูดเรื่องนั้นทุกเกือบทุกรายการแล้วพูดเยอะละอ่ะประเด็นอื่นนะครับที่อยากชวนคุยวันนี้ก็คือฮีลจิตใจกันยังไงในช่วงโควิดนะฮะช่วงโควิดนี้มีหลากหลายคนหลากหลายหลากหลายปัญหาแล้วกันนะครับคือมันอาจจะเป็นโอกาสในการทำอะไรบางอย่างเหมือนกันแต่เราขอพูดฝั่งปัญหาก่อนนะครับปัญหาเรื่องที่หนึ่งคือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะโดนไม่เท่ากันนะฮะ ผู้ประกอบการก็จะโดนในเชิงว่าเอ๊ะจะมีเงินเดือนจ่ายลูกน้องหรือเปล่านะฮะแต่ชีวิตก็อาจจะยังไปได้บางคนเนี่ยลำบากตกงานนะคือมันหลากหลายมากนะฮะ เอาว่าเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยหนักมากนะหนักหนักหนาสาหัสในทุกมิติ นะครับก็ทำให้เครียดอยู่แล้วนะฮะเรื่องการทำงานอ่ะคนที่ทำงาน work from home ไม่ได้คือนโยบาย work from home เนี่ยเป็นนโยบายที่ ที่ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะฮะอันนี้ผมคิดว่า เราต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนว่าเออมันต้องมียังไงก็ต้องมีคนที่ต้องออกจากบ้านไปทำงานเป็นมันเป็นธรรมชาตินะครับมันมีงานเยอะมากเลยในประเทศไทยที่ไม่สามารถ work from home ได้ คนที่ต้องออกไปทำงานเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็กลัว นะฮะ กลัวเพราะมีความเสี่ยงนะต้องเดินทางใช่ไหมออกจากบ้านก็มีความเสี่ยง ที่จะติดโควิดนะครับแล้วก็วันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยก็เพิ่งมี ผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งที่อายุเพียงแค่สามสิบสองเท่านั้นเองแล้วก็จากข้อมูลที่ได้มาคือไม่ได้เป็นไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่แบบเป็นเป็นเป็นอะไรใหญ่โตด้วยนะฮะมันก็เลยเริ่มดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น เอ่อ ก็กลัวถามถามว่าผมกลัวผมก็กลัวนะฮะตอนแรกๆไม่ค่อยกลัวตอนนี้กลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ เอ่อ เอ่อ นั้นคนที่ต้องออกไปเดินทางก็จะมีความกังวลนะครับในเรื่องของการออกจากบ้าน ว่าว่าเออมันจะมีความเสี่ยงไหมนะฮะอันนี้ไม่นับความกังวลเรื่องปากท้องนะซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ นะฮะ กังวลตัวเองจะติดไหมก็กังวลเรื่องนึงกังวลว่าไปทำงานแล้วไปเอาเชื้อมาติดคนที่บ้านหรือเปล่านะครับติดครอบครัวหรือเปล่าโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความอ่อนไหวนะครับเช่นผู้สูงอายุ เราลองนึกภาพนะสมมุติว่าเราทำสมมุติว่าเราเป็นต้นเหตุอะที่ทำให้คนสักคนหนึ่งที่ที่เรารักผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยนะติดโควิดขึ้นมานะมันเกิดร้ายแรงแบบ worst case ขึ้นมาเนี่ย โอ้คุณจะอยู่ยังไงกับชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยมันคืออยู่มันมันต้องมันต้องมันต้องเสียใจมากใช่ไหมเพราะอันนี้ก็เป็นความกังวลที่มันอยู่ในใจหลายคนนะฮะมีหลายคนก็ inbox มาคุยกับผมเหมือนกัน เรื่องนี้นะครับ คนที่ต้องทำงานอยู่ที่บ้านก็จะรู้สึกว่างานเยอะ งานเยอะ งานเยอะจริง ผมผมรู้สึกว่างานเยอะขึ้นนะผมผมเมื่อก่อนเพิ่งโพสต์ Facebook บอกว่าทำไม work from home รอบนี้ดูงานเยอะกว่าทุกครั้งนะฮะก็ก็แปลกเหมือนกันไม่รู้เหมือนว่าทำไมแต่ว่าเยอะมากเหมือนแบบ ไม่ได้หายใจเลยอะนะแบบทั้งวันเลยอะคือตั้งแต่เปิดคอมมาตื่นมานี่คือบางทีแบบยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ เพราะว่าน้ำอีกทีคือเที่ยงอะนะคือใส่ชุดแบบนั่นน่ะเอาเสื้อคลุมนะแล้วก็ ประชุมเลยอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งหน้าจอคอมแบบตลอดเวลาจนแบบรู้สึกปวดตามากแต่ก็ไม่รู้ทำไงเพราะว่ามันก็ต้องทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ นะฮะมันมันก็ วันทั้งวันมันก็อยู่หน้าจอเนี่ยนะฮะ แต่เราก็ไม่อยากบ่นมากหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าเออหนึ่งเนี่ยมีงานทำก็ถือว่าโอเค เอ่อสองก็คือเรายังรู้สึกว่าเออมันเรายัง เออชีวิตเราชีวิตชีวิตมันก็ดำเนินไปได้นะฮะแม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่มันก็ดำเนินไปได้ผมก็เลย ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าก็อยากรู้สึกว่าคิดว่าก็ยังควรจะต้องมีการฮีลจิตใจของตัวเองวันนี้ชวนคุย พูดหลายรอบนะช่วงคุยเรื่องนี้ใช่ไหมสำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยหน่ายเรื่องของการทำงานในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะต้องเดินทางหรือว่าคุณจะต้องอยู่บ้าน work from home ซึ่งมันก็มีมันก็มีความ มันก็มีประเด็นที่แตกต่างออกไปนะครับเอ่อ คน work from home นะก็สามารถลด อาการเบื่อจากการที่ต้องนั่งทำงานติดๆกันแล้วก็ไม่รู้จะทำไปอีกนานแค่ไหนเนี่ยนะครับแล้วงานก็หนักมากเนี่ย เอ่อได้ด้วยการอันนึงที่ผมพบนะครับว่าดีมากก็คือ คุณต้องเจอแดดนะ อันนี้เป็นแบบแล้วแดดต้องแอบแรงนิดนึงด้วยนะคือ บนก่อนแดดเบากันไปเช้ากันไปก็ไม่ work เหมือนต้องเจอแดดพอสมควรนะฮะ ไม่ใช่แดดแรงหรอกคือแดดแบบนานพอแล้วกันเออที่จะให้เรารู้สึกแบบ เหมือนเหมือนได้ได้เจอธรรมชาติบ้างนะครับ ผมก็ออกไปวิ่งอ่ะนะฮะวิ่งหน้าบ้านนี่แหละนะฮะแล้วก็ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ตอนเนี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ ก็ทำมาตลอดช่วงช่วง work from home ก็รู้สึกว่า เออมันช่วยนะช่วยให้เรา เหมือนไม่ไม่ดาวเออใช้คำนี้แล้วกันไม่ดาวนะครับ อันที่สองอย่ากินเยอะ ไม่รู้คนอื่นเป็นป่ะแต่ผมถ้าเกิดผมแบบ กินเยอะอ่ะมันจะรู้สึกแบบ นวงนวงหนืดอืดอืดอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ต้องการความรู้สึกนี้เพราะว่าเราค่อนข้างจะหนืดอยู่แล้วใน ใน ในในการทำงานที่ที่ work from home เนี่ยอีกการหนึ่งผมเพิ่งเริ่มทำวันนี้ก็คือตั้งนาฬิกาปลุกทุกชั่วโมงนะครับเดิน เดินเดินรอบโต๊ะเดินแป๊บหนึ่งเดินเดินสักนาทีหนึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่าเรา เราไม่ได้เดินเลยอ่ะคือบางทีเนี่ยนั่งแปะอยู่อย่างเงี้ยน้ำไม่กินเลยนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนมันต่อเนื่องไงมันไม่มีมันไม่จบไม่สิ้นสักทีประชุมเสร็จเช็คเมลคือมันไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องตัดเดินนะฮะ เอ่อแล้วก็พยายามนอนให้ตรงเวลาอย่าลากดึกคือเวลา เวลา ทำงานที่บ้านเนี่ยมันจะมันจะมีแนวโน้มที่จะลากดึกเยอะนะฮะ ก็พยายามเพราะว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะทำให้ตัวเองแข็งแรงน้อยลงคือตอนนี้สิ่งที่จะช่วยเราได้ถ้าเรา เอ่อ ต้องติดโควิดคือไม่ใช่ต้องติดโควิดบังเอิญสมมติว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้มันอาจจะติดก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมมันอาจจะเราไม่มีทางรู้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็ขอให้ทำให้ร่างกายแข็งแรงหน่อยนะกินอาหารที่มันดีๆหน่อยแล้วก็หลีกเลี่ยงไอ้พวกอะไรที่มันทำให้เราสุขภาพไม่ดีช่วงนี้เนี่ยงดไปก่อนนะฮะ นอนเยอะอะไรเงี้ยนะออกกำลังกายให้มันร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเพิ่มภาระให้กับระบบสาธารณสุขซึ่งตอนนี้มันก็ ใกล้จะแย่มากๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับตามที่เราติดตามข่าวกันแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอหลายท่านเนี่ย ก็ก็เห็นตรงกันว่ามันมันมันค่อนข้างหนักมากนะฮะระบบสาธารณสุขเพราะฉะนั้นไม่ติดได้ดีที่สุดนะอ่าล้างมืออะไรใส่หน้ากากต่างๆแต่ถ้าสมมุติว่ามันซวยจริงๆนะฮะมันก็อาจจะ ก็เราก็พยายามให้มัน เป็นน้อยที่สุดจากการทำให้เราแข็งแรง ผมเชื่อเรื่องนี้นะว่าเออทำตัวให้แข็งแรง ก็จะช่วยได้นะครับ เอ่อ เรื่องเศรษฐกิจ นะ คือตอนนี้ผมพูดจริงนะ แผนสองแผนสามที่คิดไว้ <laughs> มันมันเลยไปละนะฮะมันเลยจุดนั้นไปละ มันมันค่อนข้างแย่นะครับมันค่อนข้างแย่เอ่อ ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยนะคือ อยากแนะนำว่าอะไรที่แบบยังไม่ซื้อได้ก็ดีหรือว่าซื้อที่ที่มันถูกหน่อยได้ก็จะดี นะครับอะไรที่เคยเป็นไลฟ์สไตล์ปกติของเราที่เรารู้สึกว่าเราใช้เงินประมาณขนาดนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาตลอดชีวิตเนี่ยนะ อาจจะต้องลองปรับดูนิดนึง นะฮะอาจจะอาจจะต้องลองปรับดูนิดนึงเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน เนาะโควิดเนี่ยนะครับ แล้วก็คือมันมีสถานการณ์แย่ๆที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยเช่นโควิดกลายพันธุ์นะครับวัคซีนที่กำลังฉีดอยู่ใช้ไม่ได้นะฮะเราก็จะกลับเข้าสู่ลูปเดิมใหม่ซึ่งมันเป็นไปได้มากๆคือไม่ใช่เป็นได้มากมีโอกาสเป็นไปได้แล้วกันในในทางทฤษฎีมันมีโอกาสเป็นไปได้แม้ว่าเราจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ก็ ผมคิดว่าเรา เราเหนื่อยเหนื่อยคนที่คนที่ติดโควิดไปแล้วก็ขอให้หายเร็วๆนะฮะ คนที่ยังไม่ติดนะครับก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระวังแล้วก็ทุกคนก็เหนื่อย ทีนี้เวลาเหนื่อยเนี่ยผมคิดว่ามันสำคัญมากที่เราจะกลับมาดูแลหนึ่งดูแลตัวเองก่อนดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับ คือที่ผ่านมาเราอาจจะละเลยเรื่องนี้ไปบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาที่ต้องดูแลตัวเองเพราะว่า ถ้าเราไม่เข้มแข็งนะเราจะไม่สามารถดูแลคนอื่นได้นะฮะ เวลาคิดถึงการเปรียบเทียบนี้ผมมักจะนึกถึงเครื่องบินน่ะเวลาเขาเวลาเขาสอนให้ใส่หน้ากากไอออกซิเจนน่ะเขาจะบอกว่าให้ใส่หน้ากากเราก่อนแล้วค่อยใส่หน้ากากเด็กหรือคนที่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 ไม่สามารถใส่หน้ากากเองได้ใช่ไหม เอ่ออันเนี้ยผมว่าเคสนี้ก็คล้ายๆกันเราต้องใส่ ออกซิเจนให้ตัวเองก่อนเราต้องดูแลตัวเองให้เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจและในเวลาแบบนี้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะคนที่ทำงานจากที่บ้านเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าร่างกายจิตใจมันเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนถ้าร่างกายมันแข็งแรงนะสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเนี่ยจิตใจมันก็เบิกบานนะฮะ ดูแล ตัวเราดูแล คนรอบข้างนะฮะช่วงนี้ทุกคน อาจจะ เอ่อเขาใช้คำว่าอะไรจุดเดือดต่ำนิดนึงนะฮะ ก็ระมัดระวัง คำพูดของเราว่าเออคนมันคนช่วงนี้มันเครียดนะฮะมันเครียดจริงๆมันเครียดมากนะฮะมันคือทุกคนมีเรื่องเครียดของตัวเองอะแตกต่างกันไปตามรายละเอียดแต่มันเครียดจริงๆครับผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความเครียด เพราะฉะนั้นก็ลด แบบ พยายาม เอ่อ ปล่อยๆบ้างอะช่างมันบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะฮะคือแบบอย่าไป อย่าไปเอาเป็นเอาตายมากกับกับคนรอบๆข้างโดยเฉพาะคนที่เป็นคนที่สำคัญมีความหมายกับเราอะ ครอบครัวพ่อแม่แฟน เพื่อนเพื่อนร่วมงานนะฮะ เจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยคือคือคนเหล่านี้เป็นคนที่อยู่ ใกล้ๆเราเนี่ยอย่าไปเอาเป็นเอาตายกำหน้าผมว่าตอนนี้นะคือเหมือนกับ ปล่อย ให้แบบ ช่างมันบ้าง เดี๋ยวรอเรื่องโควิดมันซาสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะอยู่ในโหมดแบบนั้นนะ คืองานก็ทำนะผมเนี่ยตอนนี้ก็ทำงานงานเยอะมากแต่ว่าก็อยู่ในโหมดแบบเออ ช่างมันเออแบบเห็นอะไรก็เออช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อ แต่ในขณะเดียวกันก็ควรจะต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคืออย่าปล่อยมันผ่านไปโดยไม่มีประโยชน์นะครับก็ ทดลองอะไรใหม่ๆก็ดีนะครับช่วงนี้เช่นทดลอง อาหารใหม่ๆอ่า คือ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราควบคุม แทบจะคนเดียวถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปเจอใครเลยใช่ไหมสำหรับคนที่ทำงานที่บ้านเนี่ยคุณไม่ได้เจอใครเลยแล้วก็แล้วก็คุณควบคุมอาหารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการถูกกระตุ้นโดยเพื่อนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นอาจจะถูกกระตุ้นใน Facebook ใน โซเชียลมีเดียแต่ว่าไม่ไม่ได้มีใครชวนไปกินบุฟเฟ่อะไรแบบนี้มันไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถือโอกาสนี้ในการลองเปลี่ยนอาหารดูว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเรามาลองสมมตินะครับสมมติสมมติเฉยๆนะสมมติว่าแบบเราลองกินวีแกนดูสัก สองอาทิตย์ เออเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์เลยสมมตินะ เป็นไงบ้างนะฮะหรือช่วงนี้เนี่ย อาหารหลายมื้อของผมเนี่ยก็เป็นสลัดล้วนเลยแต่ว่าเยอะนะคือกินเยอะแต่ว่า แต่ก็นั่นแหละเป็นสลัดนะฮะก็มีแต่ผักกับแบบพวกแบบถั่วเถออะไรเงี้ยก็เออมันก็เออก็สบายตัวดีเหมือนกันนะถือว่า ร่างกายก็รู้สึกเบาดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าไม่ค่อยเข้าไปสวนสาธารณะเท่าไหร่นะก็เลยใช้วิธีการวิ่งบนถนนนะฮะ ก็ได้สำรวจก็มีเรื่องตื่นเต้นทุกวันเช่นก็ได้รู้จริงๆว่าฟุตบาทเมืองไทยเนี่ยโหพีคมากคือแบบ ผมนี่เจอมาทุกรูปแบบแบบนั้น <laughs> ที่ไปวิ่งเนี่ยโหแบบว่า แล้วแล้วรองเท้าวิ่งเดี๋ยวนี้มันจะสูงๆใช่ไหมครับใส่แบบนั้นไม่ได้นะฮะจะเท้าพลิกเอานะครับเพราะว่ามันโหต้องกระโดดหลบไอ้นี่เดี๋ยวโหแบบสุดยอดวิบากมากๆแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบ พอยิ่งลงมาวิ่งเนี่ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่า ฟุตบาทไทยนี่มันมันต้องทำให้ดีได้สิ เออนะเรื่องนี้นะฮะ ใครเลือกเลือกผู้ว่าคราวหน้าเนี่ยนะขอนโยบายฟุตบาทเนี่ยผมว่า มันต้องทำให้เห็นได้จริงเพราะว่ามัน คนใช้ทุกวันสัมผัสทุกวันมันเป็นจุดที่คนใช้ทุกวันมันต้องทำได้ดีได้เพราะว่าประเทศอื่นเขาทำอันนี้ไม่อันนี้ ประเทศส่วนใหญ่ ไม่ใช่สิผมขอใช้คำว่าทุกประเทศเลยแล้วกันที่ผมเคยไปมานะผมอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวหลายประเทศเยอะแต่ว่าทุกประเทศที่ผมเคยไปมาเนี่ยฟุตบาทดีกว่าเมืองไทยหมด อืม อาจจะเป็นอินเดียไว้หน่อยแล้วกันอินเดียอาจจะบางที่ที่ผมไปมันก็ไม่ดี นะฮะเวียดนามก็ดีนะหรือว่าส่วนที่ผมไปเดินมันดีก็ไม่รู้นะฮะ เอ่อลาวกัมพูชาก็ดีนะ ก็ดีแต่ว่าโอเคแหละคงมันคงไม่ได้คงไม่คงไม่ได้ดีทั้งประเทศแต่ผมเชื่อว่ากรุงเทพทำได้ดีกว่านี้ อ่าก็ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆนะก็ได้วิ่งเส้นทางที่แบบไม่เคยวิ่งอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เออก็สนุกดีเหมือนกันอ่า เอ่ออันตรายนิดนึงแต่ก็พยายามแล้วก็เราก็ต้องแต่ เนื่องจากว่าคนที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพมาตลอดเนี่ยมันจะมีจังหวะการหลบรถนะคือเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยแบบนี้แบบคนจะไปไม่ไปเพราะเรา เดินถนนกรุงเทพตลอดนะฮะก็ ก็สนุกดีนะก็ลองหาอะไรใหม่ๆทำดูที่แบบพอจะทำได้ใน ในช่วงเวลาที่ไม่ไม่ควรจะไปไหนแบบนี้เนี่ยนะฮะอืม หนังสืออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ นะฮะวันนี้ว่าจะแนะนำ ไม่ใช่แนะนำสิเล่าให้ฟังว่าอ่านหนังสืออะไรอยู่คือวันนี้เป็นชวนคุยสบายๆจริงไม่ได้มีสคงสคริปต์อะไรนะครับ เอ่อโหเล่มนี้นี่สุดยอดมากนะแนะนำไปแล้วใช่ไหม The เอ่อ Power of Ignorance นะฮะ Dave Trott นะครับเดี๋ยวจะลงชื่อ list ให้ในเอ่อ ใน description นะฮะ อ่าเล่มนี้ก็อ่านอยู่จะจบแล้วนะครับใครเครียดอ่านไปฟัง five minutes ได้นะครับเล่มนี้ชาลซาชีเป็นคนเขียนนะฮะอ่า Be the worst you can be นะครับเอ่อชาลซาชีคือคนที่ตั้ง Saatchi and Saatchi บริษัทโฆษณาดังมากๆนะฮะ เล่มนี้อ่านไปนิดเดียวเอง เอ่อ นะฮะอายุเยอะขึ้นก็จะสนใจเรื่องพวกนี้ Lifespan แก่ช้าอายุยืนนะ เล่มนี้ไม่ได้อ่านนะฮะน่ารักมากเลยให้ดูนี่ใช่ไหม นี่นะฮะสำหรับท่านที่ฟังฟังเอ่อ podcast Imagine ตามนะ Be being being เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเขาก็ข้างในก็เป็นหนังสือนะฮะ Emotional Agility ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะนี่ก็อยู่ในคิวเหมือนกัน นี่คือวางอยู่บนโต๊ะทำงานหมดเลยนะฮะ The Talent Code คนเก่งมาจากไหนอ่านะฮะ ดูว่าเอ๊ะปัจจัยอะไรที่ทำให้คนเก่งนะครับ อันนี้ Naked Statistic อ่าเรื่องเกี่ยวกับสถิตินะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็ เอ่อ คนหนึ่งที่ ขึ้นชื่อเรื่องเขียนนะเขียนจดหมายเขียนอีเมลถึงพนักงานเจฟ เบโซสนะฮะเขาก็รวมมา Fast Metabolism ช่วงนี้สนใจเรื่องพวกนี้อันนี้ไม่ได้อ่านนะครับแต่ว่าอ่านเล่มนี้อยู่ดีมาก The Obesity Code นะฮะวิทยาศาสตร์แห่งความอ้วน นะครับ นี่ Coffee Bag Packer นะฮะ ชอบเล่มนี้ตรงไหนรู้ไหมรู้สึกแบบช่วงนี้อยากเดินทาง <laughs> เหมือนหลายคนผมว่าอยากเดินทางอ่านนี้มีความรู้สึกมีความเอ่อทำให้แบบเอ้ยเราสามารถเดินทางผ่านแบบสั่งกาแฟก็ได้นะแบบช่วยให้หายคิดถึงนิดนึงนะครับ um, Rising to Power นะฮะอันนี้ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีคนแนะนำมาผมก็ยังไม่ได้เริ่มอ่านเหมือนกันกำลังจะอ่านนะครับอยู่ในคิวเหมือนกันอ่าเล่มนี้อ่านจบแล้วสนุกดีนะครับ ซี อี โอ Only Does Three Things นะครับ ก็นี่แหละ ถ้าใครที่ work from home นะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาในการอ่านหนังสือได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของหนังสือนี้ไว้ใน description ใน podcast ก็ไปกดดูได้นะครับ โอเคนะฮะก็วันนี้ชวนคุยแบบ ชิลๆสบายๆนะครับหวังว่าทุกท่าน จะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับลดความเสี่ยง มากที่สุดแน่นอนมันคงจะลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงจะไม่ได้แต่ลดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะ แล้วก็ หวังว่าจะได้ฉีดวัคซีนโดยเร็วนะครับขอให้ ทุกท่าน แล้วก็จัดการวัคซีนกันได้เร็วแล้วก็พวกเราได้ฉีดกันสักทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Presented by
ไฮมูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่มไม่กลัวแบคทีเรีย